เออนานๆทีจะมีโอกาสได้มานั่งแบบว่าไลฟ์วิดีโอแต่งหน้าซะหน่อยเนาะ ซึ่งนานมากที่ไม่ได้ทำเลยก็เลยแบบอ่ะเดี๋ยววันนี้มี mission กันซะหน่อยนะคะ อืม
Creative tools. Button. Share to group. One viewers.
ไม่รู้ว่าวันอาทิตย์ของทุกคนเป็นยังไงบ้างเนาะ
Creative tools. Button.
อ่า
Voice enhancement control panel. Flip camera.
เดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวจะเริ่มแบบว่า
Comment.
เนาะ
Flashlight. Off.
ทำการแต่งหน้ากัน
Flashlight setting.
ไม่ได้มีสวัสดีที่เข้าท่านที่เข้ามาด้วยนะคะอ่ะมันไม่โชว์ว่าใครเข้ามานะถ้าไม่คอมเมนต์แต่ว่าก็โอเคสวัสดีล่วงหน้า <laughs> นะคะ เดี๋ยววันนี้ตามหัวข้อเลย เดี๋ยวทิพย์จะมาลองแต่งหน้าให้ทุกคนดูดูซิว่าเอ๊ะการแต่งหน้าแบบผู้หญิงตาบอดนี่มันเป็นยังไงนะ ฉบับอัปเดตเวอร์ชั่นจากที่เคยทำมานะคะ ว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปไหม แล้วปัจจุบันที่ใช้เทคนิคอะไรบ้าง หรือใช้เอ่อเครื่องสำอางอะไรบ้างเนอะ
Invite to comment. Comment. Button.
นะ
Invite to button. Flip camera. Voice enhancement. Mute. Creative tools. Comments. Patrick and Sarah. Bring them on video. Button. Patrick and Sarah is watching.
เออสวัสดีจ้ะติ๊งตางอืมแล้วก็สวัสดีอีกสามคนที่เข้ามาตอนนี้แล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะวันนี้พี่ดิบเตรียมอะไรอะไรมาโชว์เยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยวมาเล่นกันอืมตอนแรกว่าจะเปิดเพลงด้วยนะ จะได้ไม่เงียบเกินไป แต่ลอง test ระบบดูแล้วรู้สึกว่าติดลิขสิทธิ์ซะงั้น <laughs> ก็เลยแบบว่าไม่สามารถจะเปิดเพลงได้ เดี๋ยวไปหาเพลง no copyright มาก่อน ถ้ามีไลฟ์คราวหน้าจะได้ไม่แบบเนี่ยเนาะจะได้มีเสียงพงเสียงเพลงอะไรกันบ้างนะคะ
Comments. Patrick and Sarah is watching.
อ่า
One viewers.
แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับเขาเรียกว่าอะไรนะวันอาทิตย์ของทุกคนในวันนี้อ่าเป็นไงใครทำอะไรอยู่ที่ไหนบ้างเนาะส่วนทิปก็อยู่ห้องค่ะ เมื่อวานออกไปข้างนอกมาสลบเหมือดเลยทีเดียว กินน้ำเล็กน้อย <coughs> อ่าเดี๋ยวสักพักเราจะเริ่มแต่งหน้ากันแล้วนะอืมโอเค ถ้าสมมติว่าใครมาดูย้อนหลังก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะอืมเราอาจจะแบบว่าเริ่มแต่งหน้าไปก่อน ใครมีทริคอะไรหรืออยากจะแชร์อะไรก็บอกมาได้เลยนะคะ มีเครื่องสำอางตัวไหนหรือว่ามีเทคนิคอะไรที่รู้สึกว่าอ๋อฉันใช้อยู่แล้วฉันอยากอยากจะเอามาแชร์เนาะให้เพื่อนๆฟังทั้งเพื่อนๆที่มองเห็นแล้วก็มองไม่เห็นด้วยนะ
One viewers.
อืม
One viewers.
โอเค
Patrick and Sarah is watching.
เดี๋ยวตอนนี้นะคือทิปอะลงไอ้ตัวนี้ไป เดี๋ยวนะ เอานี้ให้ดูเอ่ออันนี้คือล้างหน้าแล้วนะคะ แล้วก็ลงสกินแคร์ไปเล็กน้อย ตัวนี้จะเป็นอ่าเป็นวิตซีของ Innisfree ค่ะ Innisfree เป็นแบรนด์ของเกาหลีเนาะ ถ้าเสียงไม่ชัดบอกได้นะ ตอนนี้ใส่หูฟังไปด้วย เพราะว่า อืม ถ้าไม่ใส่หูฟังแล้วเปิด เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ เปิดตัว voice over เสียงมันจะเข้าไปในกล้องเดี๋ยว มันจะเสียงดังชนกัน ก็เลยใส่หูฟังด้วย ถ้าไม่ชัดก็บอกได้